PlexTone G สิบห้า หูฟัง gaming คุณภาพเยี่ยมในราคาสุดแสนจะคุ้มค่า สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ Shopee ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่หากคุณคิดว่าราคานี้ยังแพงไปแล้วก็ ก็สามารถใส่โค้ด พี อี เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ สอง เพื่อรับส่วนลดสุด Exclusive จาก MasterNova ก็นั่นแหละครับ จบช่วง Tie-In ไปดูคอนเทนต์ของเรากันเลยดีกว่า เอาล่ะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในอะไรดีล่ะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ตรงตามปกเลย พวกเรานั้นจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากได้ร่วมงาน Honey Fruit Thailand กัน ก็วันนี้นะครับ เป็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะ เป็นวันที่ผมนั้นได้เข้าร่วมงานนี้นั่นเอง ก็จริงๆแล้วงานนี้ครับ ก็จัดกันตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า เลยนะ ผมก็มาก่อนวันสุดท้ายนะครับ ที่สยามสแควร์ ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่ ผมจำไม่ได้ว่าพรุ่งนี้จัดที่ไหนนะครับ แต่ก็อยากให้ไปติดตามข่าวสารกันเองนะ ทีนี้ก่อนเธอจะเข้าสู่เนื้อเรื่องของเรานะครับ เราขอขอบคุณคุณ ก็จิคิมนะครับ แล้วก็คุณฟอสกินะครับ ที่มาเป็น Membership ให้กับช่องของเรา ขอบคุณที่เข้าร่วม Cosmic Realm นะครับ ทั้งท่าน Stardust แล้วก็ First Shape เลย ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ทีนี้มาเข้าสู่อีเวนต์หลักของเรากันเลยดีกว่า สำหรับงาน Honey Fruit นี้นะครับ ก็เป็นงานของ League of Legends Wild Rift ที่เขานำพา Honey Fruit ซึ่งเป็นอาหารเรียกว่าอาหารได้ไหม เรียกได้ว่าเป็นพืชที่อยู่ในเกม League of Legends นะครับ เป็นคนเป็นแบบของที่ชาว Runeterra เนี่ยเขากินกัน ซึ่งรสชาติเนี่ย อ่า ก่อนเธอจะพูดถึงรสชาติ เราขอพูดถึง story ก่อนที่ผมจะได้ชิมก่อน โอเค เริ่มแรกนะครับ ผมนั้นอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมันค่อนข้างจะห่างไกลจากกรุงเทพพอสมควรนะครับ เดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆผมครับก็ตื่นนอนนะตั้งแต่ตอน เจ็ดโมงเช้าแล้วก็เตรียมตัวแล้วก็ออกจากบ้านในตอน แปดโมง ก็ภาพนี้คือตามที่เห็นเลยครับ ค่อนข้างจะนานอยู่ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งครับ หรือไม่ก็ประมาณ สาม ชั่วโมงในการเดินทางไปถึง ไปถึงที่นู่นประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ แล้วก็ได้เห็นสภาพบรรยากาศเนี่ยตามนี้เลย คนเยอะมากครับ นี่คือขนาดงานเนี่ยเริ่มตอน สิบเอ็ดโมงนะ สำหรับวันที่ สิบสี่ นี้นะครับ เริ่มตอนที่ สิบเอ็ดโมง แล้วก็จบกิจกรรมเนี่ยตอน สามทุ่ม ถ้าเกิดเป็นของวันที่ สิบห้า เนี่ยจะเป็นเริ่มตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วก็จบตอน สองทุ่ม ก็ตอนนี้คือเสียงเนี่ยก็ยังแหบๆอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งกลับจากงานนะ แล้วก็มาอัดคลิปเลย ซึ่งเมนหลักของอีเวนท์ที่ผมไปในวันนี้นะครับ ก็มีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นแหละ ก็คือการได้ลิ้มลอง Honey Fruit ครับ ที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่ามันรสชาติแย่มากๆ อีกอีเวนต์หนึ่งก็คือผมอยากจะเจอกับพี่เจมส์จินวารุนะครับ นัดกันไว้ตอน สิบเอ็ดโมง ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันนะครับ ภายหลังว่าได้เจอหรือว่าไม่เจอแล้วก็มีความรู้สึกยังไงมั่งนะครับ ทีนี้พอผมเห็นแถวที่โคตรจะยาวเนี่ย ผมก็เลยพิมพ์ไปบอกพี่เจมส์ครับว่าเดี๋ยวจะไปต่อแถวก่อนก็เลยนั่นแหละครับ ก็เลยไปนั่งต่อแถว คือเห็นแถวยาวขนาดนี้นะ แต่ว่าคิวนี่ค่อนข้างไวมากนะครับ ผมนะครับอยู่ตรงแถบๆทางฝั่งซ้ายสุด ซึ่งเป็นแถวเกือบสุดท้ายแล้ว โชคดีนะครับที่เขานั้นยังรับแถวนี้อยู่ ถ้าเกิดใครแบบจะมาต่อเพิ่มเนี่ย เขาต้องให้แบบไปต่อทางฝั่งข้างหลังแล้ว แล้วเขาจะได้คิวช้ากว่าพวกเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมไปแล้วกัน ทีนี้พอนั่งรอไปประมาณ สามสิบ นาทีครับ จริงๆมันประมาณแค่ ยี่สิบห้า นาทีแหละ แล้วก็รอเวลาเดินแล้วก็เวลารอ Honey Fruit เนี่ยอีกประมาณ ห้า นาที ตอนนั้นครับก็เดินไปเดินไปจริงๆอ่ะกะจะถ่ายแบบเดินไปยื่นตรงๆเลยนะ แบบไปไปเอามือเนี่ยไปรับตรงๆเลย เพียงแต่ว่าตอนที่เราจะรับฟรีครับ เขาต้องให้แบบให้เรานั้นเปิดเพจของ League of Legends Wild Rift ก่อน เขาถึงจะให้เราฟรีนะ ก็นั่นแหละครับทำตามนั้นก็เลยทำการปิดวิดีโอ แล้วก็เปิดเพจอย่างรวดเร็วครับ จากนั้นก็ไปรับของนั่นเอง ซึ่งหน้าตาของ Honey Fruit เนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับ ถือว่าค่อนข้างจะไม่แปลกใจจากที่เห็นในเน็ตนะครับ เพราะว่าจริงๆก็คือเห็นมานานแล้วแหละว่า packaging ของมันเนี่ยก็คือใบตองที่มีน้ำแข็งแล้วก็ตัว Honey Fruit ซึ่งประเด็นคือวันนี้มันเป็นวันที่ร้อนมากๆ และคือผมเลยก็ยังอุตส่าห์ใส่เสื้อกันหนาวไปนะเพราะคิดว่ามันเนี่ยจะหนาวไง ก็ใส่ไปครับคือร้อนมากๆ ไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่แค่ตัวนะ ไอ้ไอ้น้ำแข็งในมือเนี่ยก็รู้สึกว่าจะร้อนไวมากเหมือนกัน คือเดินโง่ๆวนรอบนั้นไปถ่ายรูปกับสแกตเตอร์ไปถ่ายรูปกับโปโรเนี่ย ก็กินเวลาจนน้ำแข็งเนี่ยละลายเกือบหมดแล้ว แต่ต้องยอมรับนะครับว่าบรรยากาศที่โน่นเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะชอบพอสมควร คือแม้ว่าคนจะเยอะนะ แต่ว่าผมไม่ได้ยินคนบ่นเลยนะว่าแบบรอนานว่าเอ้ยคนเยอะเกินไปไม่เอาดีกว่า อันนี้ไม่มีเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยยังภูมิใจด้วยซ้ำที่งานเนี้ยมีคนมาร่วมเยอะ ตอนที่ผมนั่งข้างๆคนคนหนึ่งนะครับ เขาก็แบบเหมือนกับบ่นเพื่อนไม่ไม่ใช่บ่นอะเรียกว่าพูดกับเพื่อนเขาอะว่าเฮ้ยรู้สึกดีใจมากเลยอะที่ยังมีคนเล่นเกมนี้อยู่อะคือแบบคิดว่าจะจะมีคนมาร่วมน้อยเพราะว่า อาร์ โอ วี ดังกว่า พอฟังเงี้ยครับก็รู้สึกแบบรู้สึกดีใจนะที่มีคนแคร์เกมของเราแล้วก็ยังมีคนเล่นเกมนี้อยู่ ก็นั่นแหละครับรู้สึกเหมือนกับพี่คนนั้นเลย ทีนี้หลังจากที่ผมได้ Honey Fruit แล้วนะครับ ผมก็นั่นแหละตามที่พูดเลย ไปถ่ายรูปนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายครับ ก็หาโลถ่ายไม่เจอนะ ก็เลยมานั่งข้างๆไอ้ข้างทางนั่นแหละ แล้วก็เริ่มถ่าย ซึ่งอันนี้ครับจะเป็นวิดีโอที่ผมถ่ายจากกล้องมือถือ แล้วก็ใช้ไมค์จากหูฟัง PlexTone G สิบห้า นะครับ ก็อาจจะมีเสียงคนแล้วก็เสียงลมเนี่ยที่เยอะหน่อย อันนี้นี่ต้องขออภัยจริงๆนะ คืออันนี้นี่พยายามตัดเสียงรบกวนออกไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ไหวจริงๆนะ เสียงมันค่อนข้างเยอะ จริงๆ คือเรามิวไอ้ภาพนี้แล้วก็มาพูดเองเลยก็ได้นะครับ แต่มันจะไม่ใช่ reaction ไง ดังนั้นแล้วผมจะขอปล่อยผ่านไป แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยฟัง reaction ของผมจริงๆนะครับ
โอเคครับ นี่คือ Honey Fruit พอดีก็หาโลดีๆถ่ายไม่ได้นะ ก็เลย <laughs> มาอยู่ตรงข้างทางนี้ดีกว่า หน้าตานี่ก็ค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างโอเคเลย ดูจากสภาพ ตัวของไม้ที่ทำช้อนนี่ก็เป็นไม้ไอติมนะครับ ทีนี้มาลองชิมรสชาตินี้กันดีกว่า เห็นเขาบอกว่ามันมันไม่ค่อยดี ผมไปอ่านส่วนผสมมันนิดหน่อยละ มาดูกัน อืม โห อืม ไม่แย่ครับไม่แย่ เฮ้ย ไม่แย่ไม่แย่ อืม โอเค ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาครับเดี๋ยวให้ดู นี่ สิบสองนาฬิกาเลย ไปเข้าเที่ยง <laughs> เฮ้ยผมชอบชอบ โอเคครับ ผมชอบความหวานมาตอนแรกอ่ะ ให้ดู detail นะ เนี่ยหยิบสั้นๆ อืม แหม โอเคครับ ไม่แย่ ไม่แย่ครับ อร่อย อร่อยมาก มั้งนะ บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ผมชอบ ผมชอบตรงที่มันแบบ ยังไงดีอะ มันมีความ หวาน ของผลไม้ แล้วก็ ตอนสุดท้ายเนี่ยจะมีกลิ่นเปรี้ยว แล้วก็มีความเผ็ดจากซอสพริก แล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรนะ โอเค อันเนี้ย อันเนี้ยผม ผมกินได้ ไม่แย่ครับ ไม่แย่ ถือว่า สบายสบาย
ก็ตามนั้นแหละ เอาจริงที่บอกว่ารสชาติมันไม่ได้แย่หรือไม่ก็ดีเนี่ยมังนะนั่นน่ะ จริงๆแล้วก็คือมันเป็นรสชาติที่ค่อนข้างล้ำลึกนะครับ เพื่อนๆที่ถามผมเนี่ยผมก็บอกอย่างนี้เหมือนกัน รสชาติมันค่อนข้างล้ำลึกแล้วก็เข้าถึงได้ยาก แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่แบบเคยกินของแปลกๆมาแล้วน่าจะโอเคกับมันนะ พวกอกไก่ปั่นหรือว่าเวย์โปรตีนอย่างนั้นน่ะ คือผมเป็นคนที่เคยกินพวกนั้นไงทำให้ผมรู้สึกไม่ได้ว้าวอะไรกับเจ้านี้มาก คือรสชาติมันจะอธิบายยังไงมันก็อธิบายไม่ไม่ถูกนะครับ คือมันเป็นวุ้นเจลาตินนั่นแหละที่ด้านนอกค่อนข้างจะบอบบาง เรียกได้ว่าถ้าเกิดแบบเอาเข็มมาจิ้มเนี่ยก็คือแตกเป็นน้ำได้เลย โดยที่ภายในครับมันจะมีรสชาติแบบทั้งหวานเปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ด โดยที่ผมจะไล่ตามในคลิปเลยนะ คือมันจะเป็นรสชาติหวานอ่อนๆก่อน คือมันอ่อนมากอะมันอ่อนแค่แบบแวบเดียวอะ คือมันจังหวะที่ฟันนั้นแบบทำการเจาะถุงของไอตัว Honey Fruit เนี่ยครับ เราจะรู้สึกได้ถึงความหวานแค่เล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นมันก็จะเป็นความเปรี้ยวของผลไม้ที่มันก็เล็กน้อยเหมือนกัน ที่มันจะโดดเด่นเลยก็คือความเผ็ดนั่นแหละ พอเคี้ยวๆไปครับเราจะรู้สึกได้ถึงความเป็นยาจีนหน่อยๆ คือจะเรียกไงดีอะมันเป็นเหมือนกับกลิ่นของสมุนไพรนะครับ มีความเผ็ดแบบพริกปรุงรสนะครับแล้วก็มีความเป็นยาสมุนไพร ผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกยังไงดีนะครับเอาเป็นว่าความรู้สึกของมันเนี่ยคือเหมือนกับกินยาจีนโบราณเนี่ย คล้ายๆอย่างนั้นเลย แต่ถ้าเกิดจะให้พูดกันจริงๆมันก็ไม่ใช่ของที่ควรจะไขว่คว้าขนาดนั้นนะครับแต่มันก็เป็นของที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับควรลอง คือแบบไม่ต้องแบบอ่าอยากกินครั้งสองครั้งสามเนี่ยไม่ต้องเอาแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้ว หกเต็มสิบครับสำหรับคะแนน Honey Fruit ในไทย คือผมก็ไม่ใช่คนที่กินอาหารเยอะขนาดนั้นนะแล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบมีลิ้นเทพเจ้าขนาดนั้น ดังนั้นคะแนนนี้ก็เป็นคะแนนส่วนตัวล้วนๆเลยนะ ทีเนี้ยหกเต็มสิบเนี่ยมันหมายความว่ายังไง คือหกเต็มสิบเนี่ยครับมันหมายความว่าคือเราอะลองได้แต่เราก็ไม่ต้องขวนขวายที่จะลองมาขนาดนั้น คือเราแค่ลองครั้งเดียวนะก็เกินพอแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ มันเป็นของที่ อ่าถ้าเกิดใครชอบก็ชอบถ้าเกิดใครไม่ชอบก็คือเกลียดไปเลย ก็นั่นแหละครับสำหรับ Honey Fruit ต่อไปมาดูช่วงเวลาหลังจากนี้กันดีกว่าครับ ภายหลังจากที่ได้ลิ้มลองอาหารจาก Runeterra นะครับผมก็ไปกินเชสเตอร์เป็นอาหารเที่ยงกับครอบครัว จากนั้นนี่ก็อยู่รอพี่เจมส์จินวารูครับเป็นเวลาสองชั่วโมง ใช่ครับสองชั่วโมง และประเด็นคือถ้าเกิดใครตามเฟซของพี่เจมส์หรือว่าในช่องจินวารูครูนะ จะรู้ว่าพี่แกไปถึงที่นู่นนะบ่ายสามเว้ย ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมที่กลับบ้านตอนบ่ายสองเนี่ยก็หน้าแตกไปสิครับ สองชั่วโมงที่ผมรอเนี่ยผมรอด้วยความหวังนะว่าในที่สุดเราก็จะได้เจอกับพี่ชายของเราแล้วเว้ย ไปไปมาก็นั่นแหละครับเฮ้ยแต่ผมไม่โกรธนะครับเพราะว่ายังไงก็เข้าใจว่าพี่เขานี่ก็มีธุระแหละ ก็อุตส่าห์ดันด้นมาจากที่นู่นนะครับก็รู้สึกยินดีเหมือนกันที่เขานั้นมาพบปะแฟนคลับกันในวันนี้ ทีนี้มีเรื่องอะไรอีกที่ผมนั้นรู้สึกชอบหลังจากการเดินทางในครั้งนี้ นี่เลยครับผมได้เจอกับพี่ไมค์นะครับจากช่อง Online Station พี่เขานี่ก็มาร่วมงานนี้เหมือนกันนะก็อยู่กับเพื่อนเขาแหละ ก็ขอถ่ายรูปไปแล้วนะครับรู้สึกยินดีมากๆเป็นแฟนคลับรายการท้าไฝว้ด้วยพอดี แต่ก็ไม่ขอลงรูปนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ไปขออนุญาตพี่เขาเลยกลัวว่ามันจะเป็นดราม่ากันนะ แต่พี่เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับเรียกได้ว่าตรงกับในท้าไฝว้เลย ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ดีๆนะครับที่เกิดขึ้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือภายหลังจากที่ผมนั้นนั่งรอพี่เจมส์อย่างไร้ความหวังเนี่ยน้องผมครับก็ชวนไปกินโกเคอรี่ ซึ่งก็เป็นร้านที่มีการเล่าขานกันว่ามี challenge แบบแกงกะหรี่สองกิโลสี่กิโลถึงสิบกิโลพอนั้นแหละพวกเรานี่ก็ไปกันครับสองคนพี่น้อง แต่พอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยทำบุญครับร้านแกงกะหรี่เนี่ยคนเต็ม จบเลยจบเลยแบบความคิดที่ว่าเฮ้ยได้กินแกงกะหรี่เผ็ดๆเนี่ยมันต้องทำให้แบบวันนี้ของเราเนี่ยดีขึ้นแน่นอน ไม่ครับคนคนแบบยังเยอะเลยนั่นแหละครับแล้วก็แหกไป โดยไอเหตุการณ์ส่วนนี้ครับผมก็ไม่ได้ถ่าย footage ไว้นะต้องขออภัยด้วย แต่ผมก็ได้ควักเงินส่วนหนึ่งนะครับ ไปซื้อของอย่างอื่นมา เป็นขนมปังนะครับ เป็นคล้ายๆกับ เป็นขนมปัง lobster นะครับ จากร้าน Mister Lobster นั่นเอง ราคาแพงมากครับ บอกเลยว่าอย่าหากินนะ แต่สำหรับใครที่อยากจะกินขนมปังดีๆนะครับ แนะนำร้านนี้เลย ก็ หกร้อยสามสิบ ครับ ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นฟรี ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่ ที่นี้อีเวนต์สำหรับ Honey Fruit นี่ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ เอาจริงสำหรับงานนี้นะ ผมค่อนข้างจะชอบนะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ดีนะครับ เป็นอีเวนต์ของเกมที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่ก็เป็นอีเวนต์ที่มีคนมาร่วมงานเยอะ คือตอนแรกผมคิดว่าจะมากันแค่แบบ ยี่สิบสามสิบ คนแค่นั้นแหละ แต่พอวันเสาร์ในสยามสแควร์เนี่ย คือคนเยอะมาก เยอะจริงๆ เยอะจนตกใจเลย นี่คือขนาดไปแบบ งานเพิ่งเปิดแค่ สามสิบ นาทีอ่ะ คนนี่คือต่อแถวกัน หก แถวนะครับ ไม่ใช่ หก แถวดิ น่าจะประมาณ สิบ แถวเลยอ่ะ แต่ว่าพอดีว่าทีมงานเขาจัดการงานดีนะครับ เรียกได้ว่า อ่า แบบมาไวไปไวเลยอ่ะ นั่งต่อแถวแค่ ยี่สิบ นาทีนี่ก็ได้ของแล้ว เพราะการแต่งกายแล้วก็เรื่องของ อ่า accessory ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดูดี โดยเฉพาะรถของ Wild Rift นะ ค่อนข้างจะมีความเป็น Runeterra อยู่เล็กน้อย แล้วก็เรื่องของ Rift Scatter แล้วก็ตัวของโปโดนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย คือผมชอบน้องโปโดอ่ะ detail ค่อนข้างดูดีนะครับ แต่ว่า Rift Scatter เนี่ยเขาไม่ให้จับ ก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับ แต่ก็ได้รูปคู่มานี่ก็คุ้มแล้ว รสชาติของ Honey Fruit นี่ก็ไม่ได้แย่ขนาดที่หลายๆคนคิดนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นที่ปากผมมาแหละ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอบคุณมากๆนะที่รับชมคลิปนี้ หวังว่าจะมีคนที่ชอบ Honey Fruit แล้วก็เกลียดมันนะครับ ก็สุดท้ายครับ ขอขอบคุณสมาชิกใหม่สองคนของช่องเรานะ ทั้งคุณกจิคิมนะครับที่เป็น Stardust แล้วก็ แล้วก็คุณฟอสกินะครับที่เป็น First Shape ก็ต้องขอบคุณสองคนนี้ด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to อะไรดีอะ อย่าลืมไปลอง Honey Fruit กันนะครับ